ก็หลังจากที่จ๋าให้ตัวน้องแอดมินนะคะที่มีปัญหาเนี่ยพ้นสภาพไป ร้านของจ๋าก็ขาดแอดมินเพราะฉะนั้นจ๋าก็เลยจะทำหน้าที่เป็นแอดมินเองค่ะตอบลูกค้าเองนะคะให้บริการ
อืม
ทุกท่านด้วยตัวของจ๋าเองข้อมูลของร้านทั้งข้อมูลลูกค้าและข้อมูลสินเอ่อราคาสินค้าเนี่ย ถูกลบออกไป
อ
ถูกื
ม
เนี่ยค่ะทำให้เราอาจต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งในการค้นหาข้อมูลซึ่งทั้งตัวจ๋าเองกับน้องช่างจัดดอกไม้เนี่ย ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันในการที่จะเหมือนคล้ายๆเราเริ่มใหม่ เอ่อ จ๋าเรียนรู้ว่าการที่เราโกรธเนี่ยมันไม่มีประโยชน์นะคะการให้อภัยเนี่ยเป็น เป็นธรรมทานที่ดีที่สุดที่เราจะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้แต่จ๋าแค่รู้สึกว่าเราจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ นะคะสำหรับความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยในเชิงรูปธรรมเนี่ยก็ต้องมีการมารับผิดชอบซึ่งกันและกัน นะคะเขาต้องรับผิด
อืม
ชอบนะคะส่วนจ๋าเองจ๋าก็ต้องรับผิดชอบในการเปลี่ยนแปลงนี้ในฐานะที่จ๋าเนี่ยเป็นเจ้าของจ๊ะจ๋า Flowers นะคะในเมื่อจ๋ามีความไว้ใจพนักงานมีความอาจจะไว้ใจมากเกินไปทำให้ระบบตรงนี้เนี่ยมันถูกรวมไว้ที่เขาแค่คนเดียวเนี่ย ตรงนี้คือความรับผิดชอบของจ๋าที่ต่อไปจะต้องมานั่ง จัดทำข้อมูลหรือตรวจสอบให้ดี จ๋าเชื่อว่าการทำงานร่วมกันเนี่ยต้องอาศัยความเชื่อใจความไว้ใจซึ่งกันและกัน แล้วร้านดอกไม้จ๋าไม่ใช่ร้านที่ใหญ่เป็นร้านเล็กๆที่จะตั้งใจจะเปิดขึ้นมาด้วยความด้วยความรักรายได้เนี่ยจ๋าตั้งใจที่จะมอบให้กับคุณแม่คุณยายครอบครัวจะตั้งใจไว้ตรงนี้แหละ ทีนี้เนี่ย ความสุขความรักที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ค่ะมันต้องอาศัยคนที่อยู่ด้วยกันแล้วเข้าใจกันเข้าใจในความละเอียดของชิ้นงานเข้าใจในมาตรฐานของการบริการของเราที่เราต้องการมอบให้ลูกค้าแบบพรีเมียม นะคะทีนี้เนี่ยเราก็คิดว่า คนที่อยู่กับเราทุกวันสองปีเขาเข้าใจแล้วเขาทำได้ดีแล้วแต่มันกลายเป็นว่าปัญหาส่วนตัวของเขาที่เขาไม่สามารถที่จะจัดการได้เนี่ย มันมันมันแลกออกมาแล้วมันก็ทำให้เกิดผลกระทบกับ กับร้านของเราชื่อเสียงร้านของเรา ก็อันดับแรกก็คือพ้นสภาพนะคะพ้นสภาพพนักงานของเจ้าจ๋า แต่ก็ประกาศไปว่า ความเสียหายใดๆที่เกิดขึ้นจากพนักงานท่านนี้เนี่ยขอให้ติดต่อจ๋ามานะจ๋ายินดีจะรับผิดชอบโดยเร็วที่สุดในฐานะที่ เวลาหนึ่งเนี่ยเขาอยู่กับจ๋าจ๋าก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรให้เสียชื่อเสียงหรืออะไรไปบ้างอะไรเงี้ยค่ะท่านใดที่ได้รับความเสียหายไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามเนี่ยให้ติดต่อจ๋ามานะคะจ๋าพร้อมที่จะดูแลรับผิดชอบโดยเร็วที่สุดอีจ๋าย้ำส่วนเรื่องความรู้สึกเนี่ยการให้อภัยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอันนี้จ๊ะจ๋าก็ไม่ได้ถือโทษโกรธอะไรแล้วนะเวลานี้นะคะก็ถือว่า แต่ในเรื่องของ เนี่ยสิ่งที่ทำไว้คุณต้องรับผิดชอบอันนี้คือสิ่งสำคัญ แน่นอนค่ะเพราะว่า เอ่อจะไม่อยากจะพูดว่ามันมีประเด็นอะไรบ้างนะเพราะตอนนี้มันจะกลายเป็นว่าเราปรักปรำนะแต่ในเรื่องของ ธุรกรรมเนี่ย มันก็มีไม่มีไม่กี่เรื่องอะค่ะที่มันไม่ตรงไปตรงมา เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เนี่ยมันก็ ต้องดูว่าเราจะ เป็นอาญาหรือเป็นแพ่งหรือเป็นดำเนินคดีหรือเป็นอะไร ยอมความได้ไหมมีการชดใช้แล้วหรือยังแต่ว่า ความผิดเนี่ยมันได้เกิดขึ้นแล้ว มันก็ขึ้นอยู่ว่าในฐานะที่เราเป็นเป็นเจ้าของเนี่ยค่ะเราจะจัดการยังไงกับเรื่องนี้ สำหรับจ๊ะจ๋าเนี่ยเรื่องเงินไม่ใช่ประเด็นสำคัญมากขนาดที่จะต้องแบบตามไล่ตามบี้อะไรเงี้ยเพราะตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการจะติดต่อคู่ค้าได้มีการเคลียร์กันแล้วนะคะอันไหนที่มีความไม่โปร่งใสจ๊ะจ๋าก็ใช้ใช้ ใช้การเจรจาแล้วก็เอาเงินส่วนตัวเคลียร์ไปแล้วนะคะแล้วก็มีการคงคืนอะไรต่างๆเนี่ยเรียบร้อยแล้วแต่ว่าอย่างที่บอกอะค่ะว่า ความผิดอะมันเกิดขึ้นแล้วต่อให้คุณมาชดใช้ทีหลังมันก็เกิดขึ้นแล้ว นะคะ บางคนอันนี้พูดเป็นเป็นกรณีไว้นะว่าบางคนก็อาจจะเอาเรื่องเพราะว่าเสื่อมเสียชื่อเสียงมันเสียเครดิตแต่บางคนก็มองว่าก็ใช้หนี้คืนแล้วก็ไม่ต้องไปเอาเรื่องอะไรเขาแล้วมั้งก็ปล่อยไป อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลจะจัดการค่ะ คือจ๋าเป็นคนละเอียดอะค่ะ จ๋าเป็นคนละเอียดแล้วจ๋าก็รู้สึกว่า สิ่งที่จ๋ายอมไม่ได้เลยเนี่ย คือ คือการทรยศหักหลังอะ ขอฝากจ๊ะจ๋า Flowers ไว้ในหัวใจของทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับความเข้าใจ ขอบคุณสำหรับการอุดหนุนสนับสนุนตลอดเวลาที่ผ่านมาค่ะ ช่วงวาเลนไทน์นี้นะคะจ๋าก็เป็นช่วงเวลาที่จ๋ารอคอยมากๆนะคะจ๋าก็หวังว่า <laughs> วิกฤตที่ผ่านมาอาจจะไม่กระทบมาก เพราะฉะนั้นแต่ช่วงนี้ก็ต้องเรียนไว้ตามตรงเลยค่ะ มันอาจจะออนไลน์ช้านิดนึงนะคะ แล้วก็อาจจะมี Product ผลิตภัณฑ์ที่ที่ไม่ได้แบบมาด่วนปุ๊บด่วนปั๊บทำให้ได้อะไรเงี้ยค่ะ อาจจะต้องขอรบกวนทุกท่านนะสั่งล่วงหน้านิดนึงนะคะ ถ้าสั่งล่วงหน้า จ๊ะจ๋าทำให้ได้แน่นอน จะมีการดูแลเตรียมคุณภาพให้อย่างดีที่สุด แต่ถ้ามาปุ๊บปั๊บก็ต้องขออนุญาตว่าอาจจะทำให้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่สนใจดอกไม้ในช่วงวาเลนไทน์จากจ๊ะจ๋า Flowers นะคะ ก็ขออนุญาตสั่งล่วงหน้านะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก หนึ่ง สี่ เก้า หก ห้า ค่ะ